โอเคครับผมก็มาพบกับเรา TRIOVER อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ฮะHi-Nu Gundam ฮะหรือ Hi-Nu หรืออะไรสักอย่างผมเรียกว่า HI-V แล้วกัน Hi-Nu ผมเรียกว่า Hi-Nu แล้วกันถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะเป็น เรียวเกตนะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างฮอตฮิตกันเลยทีเดียว ส่วนอีกตัวนะครับอีกตัวจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็น Hyper Mega Bazooka Launcher นะฮะของตัว HI-V นะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวคู่เลยก็จะเป็นตัว RG แล้วก็ตัวปืนเสริมของเขานะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไม่พูดมากไม่อะไรแล้วก็ไปต่อกันเลยไป โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นตัว HI-V Gundam นะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จ HI-V จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ HI-V ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นของHyper Mega Bazooka Launcher นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเอาที่ตัวปืนก่อนละกันตัวปืนเขาจะให้ Action Base มา2ตัวสีดำแบบนี้ นี่ฐาน2อัน แล้วก็ขาตั้งสั้น1ยาว1แล้วก็จะมีตัวนี้เหมือนสายขดลวดของตัว ปืน แล้วก็จะให้ตัว Hyper Mega Bazooka Launcher มา ปืนค่อนข้างใหญ่ครับ จะเห็นได้ว่าปืนค่อนข้างใหญ่ฮะแต่ถ้ามีเสียงมอไซค์มากวนต้องขออภัยด้วยนะปืนค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าตัวหุ่นอ่ะใหญ่มากอ่ะเห็นไหม เทียบความสูงเห็นไหม เยอะมากเลยอ่ะเนี่ย ใหญ่มาก <laughs> มันจะจับด้านนี้นี่จะจับอยู่แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมใหญ่เท่าตัวหุ่น <laughs> โอเคลูกเล่นของปืนนะฮะลูกเล่นของปืน ไม่ได้มีอะไรมากฮะเราจะจับด้านนี้แล้วตรงนี้ก็จะต่อขดสายลวดไป แล้วก็แอคใส่เฉยๆฮะตัวปืนไม่มีลูกเล่นอะไรมากเลยครับผม ไม่มีแบบว่าดึงออกขยับเข้าอะไรตรงนี้ไม่มีเลยฮะ เป็นปืนใหญ่ๆด้านๆอย่างเดียวเลยครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้ติด decal นะเพราะว่าผมว่าจะซื้อ decal อื่นมาติดแต่ว่าตัว HI-V ผมทำการติด decal เรียบร้อยแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาว่าส่วนตัวของ RG HI-V นะ RG HI-V เขาจะให้มือมาทั้งหมด ตรงนี้1คู่ อันนี้อีก1คู่เป็น2คู่3คู่แล้วก็มือจับบีมอีก1คู่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้ใส่ฐาน Action Base ครับกับตัว HI-V นะ funnel 6อัน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวโล่กันก่อนโล่ของ HI-V นะฮะจะเห็นได้ว่ามันไม่เป็นจุดด่างๆนะฮะมันจะเป็น เขาเกลี่ยสีมา3สีจะเป็นสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีออกม่วงอ่อนๆครับ ก็สวยใช้ได้เลย detail ก็เห็นไหมฮะเห็นไหมปึ๊บ กล้องโฟกัสยังโอเค detail ก็เห็นไหมฮะสวยฮะ ส่วนสีขาวผมใช้ พานาลายสีดำส่วนพวกสีอื่นผมใช้พานาลายสีเทาในการตัดเส้นนะครับ หยดย้อยไปเลยทีเดียว อันนี้ก็จะจับอยู่กับหลังมือตัวนี้ฮะ เนี่ย ตรงนี้ของ HI-V ฮะเนี่ย เราก็จะติดจะใส่แบบนี้เลยง่ายๆ โอเค ต่อไปครับ นะ ต่อไปเป็น ตัวปืนแล้วกัน ตัวปืนตัวนี้ฮะบาซูก้าไม่มีอะไรมากเลยฮะเป็นปืนโดดๆเหมือนของ RX-78 ฮะ ไม่มีอะไรมากแต่ว่า detail ค่อนข้างสวยฮะเขาให้ detail มาค่อนข้างดีตรงเนี้ยผมตัดแบบถี่ยิบเลยเห็นไหม อันนี้บาซูก้าหนึ่งกระบอกแล้วนี่เป็นปืน beam rifle อีกหนึ่งกระบอกฮะส่วนของสีเงินฮะสีเงินให้มา เห็นไหม ออกสีเงินนะแต่เงินไม่สะใจอ่ะมันเป็นเหมือนพลาสติกแล้วสีเงินยังเงินไม่สะใจ ครับก็อนาคตอาจจะได้แต่งสีอะไรนิดหน่อยให้มันสวยขึ้นก็ว่าไป ต่อไปเป็นตัว funnel funnel ฮะเห็นไหมฮะ detail ของ funnel นะฮะมาใกล้ๆก็ได้ไหม ตัว funnel นะฮะเหมือนเดิมฮะมี3สีนะฮะคุมโทน3สีม่วงน้ำเงินแล้วก็ขาวนะครับ ลูกเล่นมันนะฮะก็สามารถเปิดอ้าแบบนี้ได้ อ้าแบบนี้ก็จะเห็น detail ข้างในเห็นไหมฮะ detail เยอะเลยค่อนข้างสวยแล้วก็เวลาใช้งานฮะมันจะอ้าอยู่แบบนี้ สวยๆแบบนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะฮะลูกเล่นของตัว funnel มีอยู่ประมาณนี้เลยฮะเวลาเก็บก็พับเก็บแบบนี้ แบบนี้ เรียบร้อยฮะ ต่อไปอันนี้เป็นตัวแพ็กหลังนะครับแพ็กหลังค่อนข้างใหญ่นะเห็นไหม ใหญ่ลูกเล่นก็จะมีตรงนี้ที่เป็นท่อไอพ่นสามารถขยับปรับแต่งได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นไอพ่นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันสามารถแบบขยับนี้ได้ขยับได้2จังหวะมีตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้อีก1 2จังหวะแบบนี้ครับส่วนตรงนี้ฮะจะเป็นที่เก็บ funnel ฮะ เนี่ยเราก็เสียบตัว funnel เข้าเลย เสียบเข้าแบบนี้ฮะทั้งหมด6อันนะครับก็จะได้แบบนี้ลูกเล่นตรงนี้ฮะตรงนี้สามารถขยับได้ เนี่ยสามารถขยับซ้ายขวาได้เห็นไหมเนี่ยสามารถขยับซ้ายขวาได้ ซ้ายขวาได้ ตรงนี้นะฮะเฉพาะตรงนี้นะตรงหัวมุมตรงนี้ถ้าขยับตรงนี้ก็จะขยับด้วยไม่เชื่อเดี๋ยวเราทำให้ดู ไหมฮะ มันจะขยับตามกัน ง่ายๆแบบนี้เลย โอเค ปึ๊บ มา ต่อไปฮะเรามาที่พระเอกของเราแล้ว มาที่ตัวของ RG กันนะนี่คือพระเอกของเรานะฮะ RG Hi-V นะฮะ พระเอกของเรานะ ก็มาเรื่องข้อต่อขยับได้อิสระเลยครับไม่มีจุดตรงไหนขัดกันเลยฮะ เดี๋ยวผมมารีวิวแขนให้ดูแขนตรงนี้นะฮะแขนทั้งสองข้างของตัว RG ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะฮะเห็นไหม ด้านนี้จะใหญ่กว่าด้านนี้นะฮะ รู้สึกว่า ด้านเนี้ยจะเป็นปืนด้านนี้จะเป็นที่เก็บโล่ฮะรู้สึกว่า เนี่ย จะเก็บตัว beam saber ไว้ตรงนี้นะฮะแต่ว่าผมถอด beam saber ไว้ตรงนี้ ใส่มือค้างไว้ไม่ได้เก็บไว้ในนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้ผมติด decal เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็น decal น้ำนะฮะที่เขาไม่แถมให้ ดูด้านหลังฮะ ด้านหลังเห็นไหมฮะ detail สวยใหญ่สะใจ โอเค อ่ะผมชอบไอตัวเนี้ย ลูกเล่น RG ยังเหมือนเดิมนะฮะข้อต่ออะไรดีมากเลยต่อเป็นโครงแต่ว่าผมชอบตรงนี้มาก ขออนุญาตเปิดนิดนึง เนี่ยผมชอบส่วนนี้มากเลยส่วนขา เห็นไหม ส่วนขาเขาทำแบบเนี่ย dynamic มาดีดี ดีมากเลยอ่ะเนี่ย เขาทำ dynamic มาดีมาก เนี่ยแบ่งเฉดสีได้เลยเห็นไหมจะมีสีทองเลยพวกเนี้ย เนี่ยแบ่งมาได้ดีมากเลยฮะอุ้ยติดอะไรเนี่ย ประทับใจเลยฮะผมกับลูกเล่นของตัว HI-V ตัวนี้นะ เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นกันพลาที่เพื่อนๆต้องไปเก็บสะสมนะฮะต้องมีสำหรับคนที่เป็นสาย UC ฮะ โอเคฮะเดี๋ยว เราไปประกอบร่างกันเนาะว่าถ้าพวกนี้รวมกันแล้วจะมาเป็นลักษณะไหนโอเคไปกันเลย โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นตัว HI-V แล้วก็ Hyper Mega Launcher หลังจากเรา รวมร่างประกอบเสร็จนะฮะก็จะเห็นได้ว่า สวยไหมสวยแหละเห็นไหมฮะ ตัวปืนอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันสูงไป ก็เอาวางไว้ประมาณนี้คร่าวๆก่อนแล้วกัน โอเคฮะ บอกเลยนะว่าตัวนี้ทุกคนต้องมีขอย้ำว่าสวย ไม่ว่าจะ detail ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่สวยไปหมดเลยฮะ เรียกได้ว่าเป็น RG ที่สมบูรณ์แบบตัวหนึ่งเลยทีเดียวข้อตรงข้อต่ออาจจะมี ง่อยบ้างพวกธงพวกท่อแต่ว่าได้อยู่ให้อภัยได้เป็นเรื่องที่ให้อภัยได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วครับก็เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆของตัว HI-V กันครับ สำหรับวันนี้ก็ แล้วเจอกันใหม่ฮะคลิปหน้าบ๊ายบาย